Nothing's stopping me.
รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกรศิลป์ มคลม ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโดท่างาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านโดท่างาม ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ เก้า ตำบลห้วยแอ่ง อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบ คน มีความโดดเด่นด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นคุณธรรม มุ่งเน้นให้ทุกคนเป็นคนดี ภายใต้คำขวัญของโรงเรียนที่ว่า รักการเรียน เพียรประหยัด จัดวินัย ใฝ่พัฒนา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีข้าราชการครู แปด คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ผลการปฏิบัติงานของนายกรศิลป์ มครม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโดท่างาม ตามแบบบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานมีดังต่อไปนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ร่วมกันกับครู บุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้มีส่วนได้กับโรงเรียน จัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ แผนพัฒนาการ แผนปฏิบัติการประจำปี ตลอดจนปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ สอดคล้องกับภารกิจหลักของสถานศึกษา ภายใต้บริบทของโรงเรียน ความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน สนับสนุนให้ครูจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ และจัดประสบการณ์ ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นวัดผลประเมินผลเชิงประจักษ์ ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศภายในและกัลยาณมิตร และมีระบบการประเมินคุณภาพภายในทุกปีการศึกษา สร้างข้อตกลงร่วมกันในการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อยหนึ่งเรื่องต่อคนต่อปีการศึกษา ด้านที่สอง ด้านการจัดการบริหารการสถานศึกษา ดำเนินการมอบหมายงาน โครงสร้างการบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย ให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการอย่างเป็นระบบ พัฒนาผู้เรียนผ่านกลไกของสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน โดยตั้งเว็บเพจโรงเรียนบ้านโดท่างาม เพื่อติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สร้างความรู้ความเข้าใจระหว่างโรงเรียนกับชุมชน จัดกิจกรรมช่วยเหลือนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ได้รับโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ผ่านทางกิจกรรม ลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด และกิจกรรมอื่นๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างครบถ้วน สมบูรณ์ และมีความสุข ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีแผนการปฏิบัติที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานของโรงเรียน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรจุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ผู้บริหารและคณะครูมีการริเริ่มพัฒนาสร้าง หรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีการสร้างความร่วมมือกับชุมชนอย่างสร้างสรรค์ กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมคุณธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ได้รับความร่วมมือในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ผ่านจิตอาสาทำให้โรงเรียนน่าอยู่ร่มรื่นและปลอดภัย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายกรศิลป์ มครม มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีนวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียน นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการติดตามระบบประเมินผลนวัตกรรมครูเพื่อนำผลไปพัฒนาปรับปรุงต่อไป ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นายกรศิลป์ มครม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโดท่างาม ได้ทำประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการโรงเรียน โดยใช้รูปแบบ พี เอช ดี Model เพื่อส่งเสริมคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาโรงเรียนบ้านโดท่างาม โดยมีการดำเนินงานดังนี้ วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง บริหารแบบมีส่วนร่วม Participation Management พี เอ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ปฏิบัติงานในองค์กร ได้มีส่วนร่วมในการนำเสนอแนะ ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ และร่วมพัฒนาด้วยความเต็มใจ สอง บริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management เอส บี เอ็ม โดยกระจายอำนาจต่างๆให้กับหน่วยงานต่างๆ ภายใต้คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้การจัดการศึกษาตรงกับความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน สาม การใช้กระบวนการพัฒนาวงจรของเดมิง Deming Cycle เน้นการใช้กระบวนการเดมิง พี ดี ซี เอ มาใช้ในการทำงานอย่างเป็นระบบ สู่เป้าหมายความสำเร็จของผู้บริหาร ครู บุคลากร และผู้มีส่วนร่วม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ คุณภาพผู้เรียนระดับปฐมวัย และขั้นพื้นฐานของโรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินตามมาตรฐานของโรงเรียนร้อยละแปดสิบ เชิงคุณภาพ การจัดการศึกษาทั้งสองระดับของโรงเรียนบ้านโดท่างาม เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนาที่ดีขึ้น ผลการพัฒนาการศึกษาโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านโดท่างาม ได้รับรางวัลลำดับที่สี่ เบสแบ็คทีส ตามจุดเน้นเชิงนโยบาย นโยบายระยะยั่งยืน ด้านทักษะอาชีพและการมีงานทำ นอกจากนั้นยังได้รับการคัดเลือกเข้ารอบ สี่สิบห้า โรงเรียน จากโครงการผู้นำเพื่อการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน คอนเน็ก อี ดี เพื่อถ่ายทำรอบออดิชั่นในรายการ วินวินวอโอท็อปจูเนียร์ สองพันยี่สิบสอง ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรโรงเรียนบ้านโดท่างาม ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพต่อไป ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่มุ่งให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ มาตรฐานการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระ มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมพึงประสงค์ ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดจากสารเสพติด ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข